โอ้ เครื่องเต็มๆเลยจ้า มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ วันนี้เป็นข้าวเหนียวดำ นี่มีกุนเชียง มีกุนเชียง มีไข่เค็ม มีกุ้ง มีแป๊ะก๊วย มีเกาลัดนะคะ เครื่องเต็มๆเลย โอ้โห มีพุทราเชื่อม มีกุ้ง มีเกาลัดด้วยค่ะ น่ากินมาก ป๊าด คุณยายทำเครื่องอันเลย มีเห็ดหอม อร่อย